แพร่ใช่ไหมคะก็อย่างนี้ค่ะแต่รู้สึกว่าจะมีเสียงของเขาที่พูดก็
ส่งคลิปไปให้แทน
FC ก็คงจะเข้าใจนะคะเพราะว่าแอดก็ส่องเข้ามาหาหน้าตัวเองนะ
ไปว่ามา ลบไลฟ์ ถ่ายติด ใช่นะครับอันไหนที่เราไม่เอาเราก็เอาออกนะครับอันไหนที่ตัวเราก็เอาออกเลยนะครับ
ส่องไหนแม่เนี่ย <laughs> ใช่ค่ะก็ต้องไปดูคลิปนะในส่วนตรงนั้นก็ตัดนะแล้วก็
เราก็ว่ากันไปตามนั้นเนาะ
ค่ะให้เป็นอย่างนี้ดีกว่านะคะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลใช่
ไลฟ์อันนั้นรู้สึกว่าไอเราจะลบไปแล้วนะครับไลฟ์แรกนี่เราลบไปแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ให้เป็นอย่างนั้นดีกว่านะคะ
มันมีปัญหาแต่ว่าคลิปเนี่ยเราไปตัดต่อได้
ใช่ค่ะ
เราไปตัดได้นะ ไม่มีปัญหา
อ๋อพยายามนะพยายามเรื่องนะการพูดก็คือนี่แหละนะคะเบนก็ save ในช่องของคุณนาทีนะคะเพราะว่าแอดไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะส่วนคลิปเนี่ยแอดก็ถ่ายนะคะเป็นบางจุดบางจุดนะคะเพราะว่า
แต่ว่าเราจะเอาบรรยากาศนะครับเอาบรรยากาศมาเล่าให้
เรา ใช่ ค่ะ
FC ฟังเนาะว่าเราได้เข้าไปแล้วเขาคุยอะไรกันบ้างนะ
ใช่ค่ะ
คุยอะไรกันบ้าง
ก็ส่วนมากของแอดเนี่ยจะรับฟังนะคะมากกว่านะก็เบนก็คือจะฟังพี่แดงนะคะฟังพี่พอลลี่พี่ตั้มนะคะเพราะว่าหลายๆท่านที่เดินด้วยนะคะพอดีแอดถือกล้องคุณนาทีนะคะก็เลยไม่สะดวกที่จะเดินตามนะคะแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็อยากให้
เรา
FC นะคะเราฟังคลิปนะจากคุณนาทีเองดีกว่าเนาะเพราะมันจะชัดเจนนะคะในเรื่องต่างๆนะคะ คงไม่ทันนะคะเสียงเข้าไปแล้วนะคะเสียง รู้สึกว่าเสียงนะคะในไลฟ์สดคงจะเข้าไปแล้วเพราะว่า
นางคงโทรหายกแล้วนะครับ
พี่แดงคะถ้าเสียงนี่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะพอดีมัน
ฮะ เสียงไม่เป็นไรหรอก
เสียงมันเข้าไปแล้วค่ะในไลฟ์นะน่าจะเป็นไรเพราะว่าแอดก็
เสียงไม่มีปัญหานะ
save นะก็คือหันกล้องไปอีกที่นึงนะคะอะไรประมาณนี้แล้วก็หันหน้า
เสียงไม่มีปัญหาแต่
มาหาตัวเองนะคะแต่ว่าคือเสียงเนี้ยคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะคงจะได้ยินนะคะ สวัสดี FC ช่องนะคะป่าแดงด้วยนะคะแล้วก็ช่องคุณนาที
นี่แหละครับบรรยากาศวันนี้เราก็ลงถึงที่นะครับ
ค่ะ
เห็นแล้วนี่ก็
อ๋อเสียงไม่เป็นไรนะคะ
แต่ว่าที่ตรงนั้นมันโอเคอยู่นะ
อ้าว
ที่มันโอเคคือวิวทิวทัศน์มันดีมากตรงนั้นสวยอยู่ประมาณหนึ่งเลยล่ะ
อื ม อืม
ก็ทำไมเขาถึง อะไรนะเขาถึง
อ๋อ
อยากได้ที่ตรงนั้นหรือไปทำการเกษตรตรงนั้น ถ้าไปปลูกบ้านปลูกอะไรเนี่ยมันก็โอเคเลยล่ะตรงนั้นเนาะ
อืม
นี่แหละครับบรรยากาศวันนี้นะครับ คนฉลาดโกอะไรเก่งโกงก็แบบนี้ อ๋อใช่ไหม มีคนคอยถือหางให้เลยไม่กลัว ก็ไม่เป็นไรนะครับถือหางหรือไม่ถือหางอันนี้เราไม่ว่า <laughs> ใช่ไหม
ฉบับเดียวทั้งประเทศค่ะ
เราไม่ได้มีปัญหานะเพราะว่า
ใช่ไหมคะป๋า
ถูกผิดก็ว่าไปตามนั้นเราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใครนะไม่ได้ไปคิดจะไปกลั่นแกล้งก็ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิด เหมือนลุงอ่ะที่ลุงโดนอ่ะนะ
อืม
ถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดนะ ขนาดของลุงคิดดูสิ มีไอ้สคอ่ะ
อืม
ยังทำให้ผิดได้เลย ยังเป็นผิดได้
<coughs>
จริงๆมันก็ไม่ควรจะผิดใช่ไหมล่ะแต่ก็ผิดไปแล้ว
อืม
เราทำยังไงอ่ะ
ลุงมีสคหนึ่งค่ะใช่ค่ะใน
ใช่สิสคหนึ่ง
ถ้าในกรณีตอนนั้นนะคะแอดก็ติดตามอยู่อุ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ต้องอยู่เนาะกับ
เราจะเก็บภาพ
เนี่ยใคร
รอบพื้นที่หน่อย
ลืมกดไลค์กดให้ด้วยนะคะพี่แก้วโบนะคะ
เก็บอยู่แล้วนะครับภาพรอบพื้นที่เราก็มีอยู่แล้วนะครับเรามีคลิปอยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
FC นะ
อือฮึ
เพราะว่าเราทำอะไรก็ มันใครๆก็ว่ากันไปนะด่ากันระหมเลยไม่ว่าเป็นฝั่งเดียวกันฝั่งตรงข้ามนะครับ คอนเทนต์อย่างเดียว <laughs> คอนเทนต์อย่างเดียว นะ ก็แล้วแต่เอาพูดง่ายๆใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่หรอกนะครับ
คุณทนายอุทัยมาค่ะ อ๋อ
ยังวันนี้เขาก็ไปสรุปกันอีกนะครับ
ใช่ค่ะเราต้องไปสรุปอืม
เอาไปสรุปกัน อยู่เพราะว่า ยังไม่เขาก็เก็บภาพเก็บอะไรไปแต่ถามว่าเขามีไหมมี
อืม อืม
ภาพถ่ายดาวเทียมอยู่แล้วนะครับมีภาพถ่ายมีให้เห็นอยู่แล้ว
อืม
มีภาพถ่ายดาวเทียมมีโอ้กรมป่าไม้ก็มีหมดแหละ
อืม
พื้นที่ต่างๆคนที่ทำมาหากินใครชื่ออะไรนี่เขารู้หมดเลยนะ เอาจริงๆเขารู้หมดนะ
ไม่รอดครับ มีปีกก็บินไม่พ้นครับ
นะ
อืม อืม
นี่นะครับ
No content นะคะ FC โอ้โห
ผิดที่ลุงไม่
คุณนาทีนะ
นะ <laughs> อะไร
เยี่ยม
เยี่ยมนะครับ ทำยังไงได้ล่ะ
เอาพลเมืองดีค่ะ
ใช่
ส่วนเราเป็นอะไรคะ
ฮะ
ผู้ติดตามกระแส
เราก็รายงานนะครับเป็นผู้รายงานนะ
เป็นผู้รายงาน
รายงาน เป็นผู้รายงานข่าวความคืบหน้าแค่นั้นเอง
ค่ะ ความคืบหน้าแค่นั้นเองนะคะ
เรา
อืม
ถามว่าเราจะไปเปลี่ยนแปลงเขาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยต้องให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการเราไม่เกี่ยวนะครับเราไม่เกี่ยวก็เหมือนฝั่งนู้นที่เขาพูดนั่นแหละผมไม่เกี่ยวเขายังว่าเดี๋ยวผมไม่เกี่ยว
อือฮึ อือฮึ
เหมือนกันนะครับเราก็ไม่เกี่ยวเหมือนกัน
อืม ไม่เกี่ยวค่ะนะ
<laughs> เราไม่เกี่ยวเราแค่มาดูเฉยๆนะครับมาดู
<coughs> เอาคุยต่อปะ
ก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแหละนะครับ
อ่า ค่ะ
ถ้าทำถูกทำดีแล้วเราจะไปทำอะไรยังไงได้ใครก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ถ้ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ
อือฮึ
แต่ถ้าไม่ถูก ต้องครับมันก็ต้องว่าไปตาม ตัวบทกฎหมายเนาะ เขามีกฎหมายเขาเขียนไว้อะ
อืม
เอาง่ายๆเราจะไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันก็ไม่ได้
อืม
นะ FC นะมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น เราจะต้องดำเนินการเพื่อเป็นไปตามครรลองของด้านกฎหมาย
อืม
ถ้าอย่างนั้นเขาก็จะ ใครอยากจะทำอะไรก็ทำได้อย่างเงี้ยมันก็ดูแล้วมันไม่ใช่นะ FC นะ
อืม
เราไม่ใช่ว่าจะมาคิด
อืม
แก้แค้นกันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องที่มันผิดก็คือผิดนะถูกก็คือถูกเราก็ไม่ว่านะ
ค่ะ
วันนี้เราเห็นแล้วหลายๆอย่างนะวันนี้เราก็เห็นหลายๆอย่างเนาะ
เป็นกำลังใจให้ เห็นหลายอย่าง อืม
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไง
อืม
นะ แล้วก็ที่แล้วๆไปเป็นแบบไหน
ค่ะ คุณทนายอุทัยนะคะทนายอุทัยท่านอยู่นะคะอยู่กับ
อืม อืม
นะคุณนาทีตลอดนะคะก็
อืม
อยู่ด้วยกันตลอด คุณ พี่พอลลี่นะคะกับพี่ตั้มนะคะก็
ชาวบ้าน
ดูอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
ชาวบ้านกกอกไม่เกี่ยวนะชาวบ้านที่นี่เขาไม่มีผลอะไรนะครับ
อ๋อแอดสอดเหรอคะแอดสอดมาเหรอคะ
ชาวบ้านที่นี่เขาไม่ได้มีผลอะไร
ไม่มีผลนะคะไม่มีผลนะ
เอ อ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับชาวบ้านนะครับ
ไม่เกี่ยวกันนะคะ
ไม่เกี่ยว
เนาะป๋าอืม
ก็ อันไหนที่มันผิดเนี่ยนะ เราก็ว่ากันไปตามนั้นเราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งชาวบ้านนะ
อืม
ชาวบ้านเขาก็ทำปกติแหละนะครับอยู่กัน
อืม
ถามคุยกันแล้วนะครับเขาก็ไม่ได้เห็นมีปัญหาอะไรนะเพราะเราไม่ไปยุ่งอะไรกับเขานะ
อืม
อันนี้มันขึ้นอยู่ทางหน่วยงานอื่นเขานะ ของใครเอ่ย นี่นะครับ FC นะครับเนาะ
คุยกับป๋าแดงเลยนะคะป๋าแดงก็คุย
ไม่เดินไปด้วยแหละครับนะครับ
เออ
ไปสิจะเหลือล่ะ
ฮัลโหล
ไม่เหลือหรอกครับเราไปอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้มีปัญหาแล้ว